รองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสเห็นด้วยที่กฎหมายปลดให้พืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษชื่อว่าใบกระท่อมมีประโยชน์ทางการแพทย์อิสระในการบริโภคที่ถูกต้องแต่ผู้ปกครองยังคงพึงระวังบุตรหลานอาจจะยังคงมั่วสุมผสมยาเสพติดสืบเนื่องเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ที่รัฐสภานายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงปลดล็อกให้พืชกระท่อมไม่เป็นยาเสพติดให้โทษอีกต่อไปหลังเริ่มมีผลบังคับใช้พระราชกิจจานุเบกษาบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 8 พุทธศักราช 2564 หรือเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกโดยให้ถือว่าประชาชนสามารถปลูกพืชกระท่อมได้อย่างเสรีหรือจะบริโภคก็จะสามารถทำได้ส่วนกรณีการเทียบสัดส่วนไปผสม4คูณร้อยยังเป็นการผิดกฎหมายอยู่หากมองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ความหลากหลายในหลายกลุ่มการนิยมใช้พืชกระท่อมยังมีอยู่มากเช่นเดียวกันทางด้านนายอับดุลอาซิสเจมามะรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสและคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวอีกว่ากรณีพืชกระท่อมที่ปลดล็อกสามารถใช้ได้อย่างอิสระแล้วเช่นการปลูกการค้าขายการครอบครองการพกพาไปไหนอย่างอิสระแล้วนั้นหากเป็นการสร้างประโยชน์สกัดเป็นยารักษาโรคหรือบำรุงทำให้ร่างกายแข็งแรงนั้นถือเป็นเรื่องทั่วไปที่ทุกประเทศทั่วโลกทำกันอยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องปกติเนื่องจากหลายประเทศพืชกระท่อมไม่เคยประกาศผิดในแง่กฎหมายขณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พ่อแม่ผู้ปกครองยังคงต้องเฝ้าระวังบุตรหลานกลุ่มวัยรุ่นที่ยังคงมั่วสุมไปผสมยาเสพติด
ก็คือประการที่หนึ่งหลังจากมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เกี่ยวกับพืชกระท่อม ในมุมมองของกระผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เนื่องจากว่าในเรื่องของพืช ตระกูลนี้เนี่ย
มีประโยชน์
ทั่วโลกนี่เขาไม่ได้มีอะไรเลยทั่วโลกนี้เขาไม่ได้บังคับไม่ได้ห้าม นะครับเพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราอยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นผู้นำคนหนึ่งในพื้นที่ก็ รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับ แต่ว่า อย่างที่เราได้รับทราบก็คือว่า ถ้าหากว่าพืชตัวนี้เนี่ยทำเป็นยา อิสลามก็อนุญาตอนุมัติ
หมายถึงว่ายาทางการแพทย์ใช่ไหม
ยาทางการแพทย์ แต่ว่าถ้ามีการผสมกับสิ่งเสพติดนั่นคือการห้าม อย่างที่เรารับทราบ เพราะฉะนั้น การประกาศราชกิจจานุเบกษากับ หลักการของอิสลามก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่เรารับได้
อืม
ครับ
หมายถึงว่าจะค้าขายจะปลูกจะพกพาไปไหนก็อิสระเสรีก็ถือว่าไม่ได้มี
การที่เราจะปลูกการที่เราจะไปค้าขายมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ในตัวของพืชเป็นยาชนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องที่จะมีการผสมมีเรื่องการไปทำอะไรกับสิ่งเสพติดนั้น มันเป็นเรื่องของที่ผู้ปกครองจะต้อง
ผมชอบดูแล
กำชับสร้างความตระหนักให้กับลูกหลานของเรา นะครับ
อุสตาซจะมีความกังวลอะไรไหมครับต่อวัยรุ่นเยาวชนที่มีช่องทางใช้อิสระเสรีของพืชกระท่อมเนี่ยไปจะไป ใช้ในทิศทางที่ผิดครับ
ความกังวลมันก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเยาวชนของเรา เรื่องของหลักศาสนานี้ยังว่างเปล่าเยอะมาก ก็คือไม่ได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นในเมื่อมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็เยาวชนมีความคลั่งเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดสิ่งเหล่านี้ จะมีการไปผสมจะมีการไปต้มแล้วก็ผสมอะไรเนี่ยมันก็มีความกังวลอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้อง สร้างความตระหนักให้มากไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสังคมต้องสร้างความตระหนักว่า เพื่อตัวนี้ อิสลามไม่ได้ห้าม ที่จะมีการทำเป็นยาต่อไป แต่ในเมื่อเราเอาผสมสิ่งนั้นมันเป็นก็สิ่งที่อิสลามเราไม่อนุมัติ จะบอกว่าเรื่องของหลักอิสลามนั้น ไม่ใช่ว่าจะไปห้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ครับ อิสลามมันก็มี ทางออกอยู่ อิสลามห้ามอิสลามก็มีทางออก แต่ว่าวันนี้ก็มีการประกาศในราชกิจจา ในฐานะที่เราอยู่ในพื้นที่เราก็เห็นด้วยแต่ว่าต้องสร้างความตระหนัก นี่คือที่เราเป็นห่วง
ไม่ว่าการประกาศใบพืชกระท่อมปลดไม่เป็นยาเสพติดแล้วตามกฎหมายในราชอาณาจักรไทยแต่การนำพืชกระท่อมไปผสมสารเสพติดก็ยังคงผิดกฎหมายหวังอย่างยิ่งว่าพืชกระท่อมสามารถยังสร้างประโยชน์ได้ในหลายมิติได้ มูฮัมหมัดวาฟี มาลากากุลสำนักข่าวไว้รายงาน